นี้เมื่อสักครู่เนาะผม สอนวิธี แนะนำวิธีการเช็คสวิตช์เบอร์พัดลมนะครับกดหนึ่ง สอง สามแต่ทีนี้ เรารู้ว่ามันเสียนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะซ่อมได้ไหมเราก็ถอดออกมาเลยนะครับ นี่ผมถอดออกมาเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะซ่อมได้ไหมนะแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ลองมาสังเกตดูว่า มีอะไรสนิมหรือมดขึ้นมดเข้าหรือเปล่านะครับทำไมมันไม่ติดนะ แต่ผมลองเทสดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ย การคอนก็ไม่มากเท่าไหร่ เวลาเรากดไปทำไมมันไม่สัมผัส เห็นนะผม โอเค ปรากฏว่าจุดสัมผัส เป็นที่จุดสัมผัสนะไม่ดีนะครับ นี่ มีตรงอ้าๆอยู่ตรงนี้นี่นี่เห็นมองเห็นอยู่นี่นะ นี่นะ นะเวลาเรากด โอเค เราจะนะครับเป็นตัวช่วยในการ อ่าเป็นพระเอกในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราฉีดโซเล็กเข้าไปในแผงตรงนี้เลยในรูมันนี้แหละ เนี่ยฉีดเข้าไปเลย อืม เสร็จแล้วเรากดเลยครับ ครับกดไล่เลย ทุกปุ่มเลยนะ กดไปเรื่อยครับ กดไปเรื่อยเพราะว่าโซเล็กมันจะกัดพวกคราบนะครับพวกคราบสิ่งสกปรกหรือ ที่มดมันเกาะนะครับไอ้คราบที่มดไต่มดเดินนะครับหรือว่า มันเกิดราเขียวนะครับ นี่ครับโหแต่มันไม่น่าเสียนะเพราะว่า เริ่มเด้งดีทุกปุ่มอะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ เบอร์หนึ่งไม่ติดเนาะเรากดเบอร์หนึ่งคาเลยปึ๊บวางไว้ก่อนนะครับอย่าไปจับนะเพราะเราปอกสายไว้ กดเบอร์หนึ่งคาแล้วก็เสียบปลั๊กครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ดูที่นู้นนะเสียบปลั๊กครับผม ปึ๊บหมุนแล้วครับนี่เห็นไหม โอเคถอดปลั๊กครับกดเบอร์สองนะ เห็นนะเบอร์สองเมื่อกี้เบอร์หนึ่งหมุนแล้วนะ กดเบอร์สอง เสียบปลั๊กครับเดี๋ยวดูตรงนู้นเลย เบอร์สองเบอร์สองไม่หมุนครับผมเบอร์สองยังไม่หมุนนะเดี๋ยวเบอร์สามมันหมุนอยู่แล้วเนาะแต่ลองกดดูก่อน เบอร์สามเบอร์สามหมุนนะถอดปลั๊กครับ เบอร์สองเบอร์สองกดย้ำๆไปก่อนเบอร์สองกดย้ำแล้ว เบอร์สองเบอร์สองไม่ติดนะครับเดี๋ยวมา test ก่อนถอดปลั๊กครับ เบอร์สองไม่ติด เมื่อกี้เราทำให้เบอร์หนึ่งติดแล้วนะ โดยการฉีดเข้าไปตรงนี้ แสดงว่าเบอร์สองฉีดไม่เยอะนะครับแล้วเราฉีดอีกรอบนึง ฉีดเข้าไปอีกรอบนึง อืม อืม ให้มันหนักๆ มันจะมีตรงอ้าอ้าอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ มันสามารถเอาอะไรเข้าไปได้นะโดยนี่นี่นี่ อ่าอะไรแหลมๆนะเหมือนเข็มนะ เดี๋ยวผมวันนี้แล้วกัน ไอหัวนี่แหละ มันอาจจะไม่ ไม่ออกทั้งหมด นิดเดียวนะครับนิดเดียว โอเคกดดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เบอร์อะไรเบอร์เบอร์สองนี่เบอร์สาม เบอร์สาม ผมผมว่าผม ถูกไหม น่าจะถูกนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวอยู่ในรูนี่แหละครับเดี๋ยวผมดูก่อนเบอร์สองมันไม่ติด เช็ดกัน มันน่าจะติดนะเพราะว่าไม่มีอะไร เบอร์สองอ่ะกดแล้ว กดค้างไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อน มันหมุนยัง เบอร์สองก็ยังไม่หมุนอยู่ดีครับ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะ